แบบบ้าน Mastery มีพื้นที่ใช้สอย สามร้อย ตารางเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ ตารางวา มีฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ห้องแม่บ้าน และสามารถจอดรถได้ สาม คัน จุดเด่นของบ้าน Mastery ได้แก่ เป็นบ้านที่ตอบโจทย์ครอบครัวขนาดใหญ่ หรือครอบครัวที่มีผู้ช่วยภายในบ้าน ต้องการพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง และเป็นสัดส่วนมากขึ้น หากท่านที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวระดับพรีเมียม ที่ผสมผสานความหรูหราและความสะดวกสบายอย่างเศรษฐสิริ บางนา – สุวรรณภูมิ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกมากมายได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อท่านลงทะเบียนแล้ว ภายใน สาม วันทำการก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม และนำเสนอสิทธิประโยชน์ดังกล่าวให้ท่านนะครับ